ทานปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาสีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาเนคขมมะปารมีสัมปันโน เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาวิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาสัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาอธิฐานปารมีสัมปันโน อธิฐานอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาเมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะมามิหัง